สวัสดีครับ มาว่ากันหลังเกมเฟเนร์บาเช่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จบด้วยผลเสมอ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นบิ๊กเกมประจำ รอบ league stage เป็นแมตช์ที่ สาม นะครับ เจ้าบ้านก็คุมทีมโดยโชเซ่มูรินโญ่ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเก่าของเขาก็ยังมีนักเตะเก่า ลงสนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับนักเตะเก่าของผีแดงนะครับ ก็จริงๆเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ก่อนแข่งก็ มีการพูดถึงกันเยอะเพราะมูรินโญ่เองก็เคยคุมทีม แล้วก็บอกว่าเวลาที่บอร์ดบริหารให้กับเขาน้อยไปนะครับน้อยไปก็เลยไม่ได้พิสูจน์ตัวเองสักเท่าไหร่นะ เฟเนร์บาเช่เนี่ยอันดับ สี่ ในลีกของตุรกี ในยูโรปาลีกเล่นมา สอง แมตช์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง จริงๆเฟเนร์บาเช่เนี่ยตกรอบมาจาก แชมเปี้ยนส์ลีกเพลย์ออฟพวกเขาแพ้ลิวนะครับสกอร์รวม สอง นัด สามสอง ก็ตกรอบมาเล่น ในยูโรปาลีกส่วน แมนยูก็เล่นยูโรปาลีกอยู่แล้ว สอง นัดที่ผ่านมาก็เสมอ ทั้ง สอง เกมได้มา สอง แต้ม ดูตัวผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งครับ เฟเนร์บาเช่เนี่ยเป็นทีมตุรกีก็จริงนะครับแต่ดูรายชื่อเนี่ยมีนักเตะตุรกีแค่ สอง คนแบ็กซ้ายครับแมตต์มูดูนะครับเบอร์สิบหกแล้วก็เซนเตอร์แบ็กโซยุนชู ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีกับเลสเตอร์นะครับนอกนั้นก็ต่างชาติทั้งนั้นนะครับนึกว่าจะมีแค่ไทยลีกนะครับ ตุรกีลีกก็มีอ่ะที่เขาลิวาโควิชผู้รักษาประตูทีมชาติโครเอเชียนะครับ จิกูจากกาน่าโอซายีซามูเอลนี่จากไนจีเรียนะครับ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลางเฟร็ดอดีตนักเตะแมนยูนะครับแล้วก็อัมราบัตนี่อยู่ในสัญญายืมตัวจากแมนยูมาเล่นให้กับเฟเนร์บาเช่นะครับอ่าแล้วก็ทาดิช ซิมันสกี้นี่ทาดิชก็เซอร์เบียซิมันสกี้ตัว playmaker โปแลนด์ แซงแม็กซิแมงคุ้นๆกันนะครับจากนิวคาสเซิลอดีตนักเตะนิวคาสเซิลแล้วก็เอ็นเนสลี่ก็เป็นนักเตะทีมชาติโมร็อกโก นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มา เทนฮากปรับทีมนะครับเพราะบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ย ติดโทษแบนเพราะนั้น ตัวผู้เล่นก็มีการ rotation บ้าง สองสาม ตำแหน่งแต่เขาคงยังเหมือนเดิมครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โอนาน่า แบ็กโฟร์ที่ใช้ลินเลิฟคู่กับเดลิกเลยเดียโกดาโลเล่นแบ็กขวามาร์ติเนสเล่นแบ็กซ้ายนะครับเอริกเซนกับอูกาเต้ยืนคู่กลางวันนี้กาเซมิโร่พัก ส่วนข้างหน้าน่าสนใจครับมัสลุยเนี่ยมาเล่นเป็นเบอร์สิบเลยนะครับแทนที่บรูโน่และกานาโชกับแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดนี่จะอยู่ขวานะครับในสนามกานาโชอยู่ซ้ายแล้วก็ซักเซ่อืมเป็นเกมที่แหม่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ แมนยูได้ประตูเร็วใน สิบห้านาทีแรกจากการบุกครั้งแรกยิงเข้ากรอบเลยได้ประตู เป็นจังหวะที่เฟเนร์บาเช่บุกเข้าไปในแดนของแมนยูแล้วอูกาเต้เนี่ยก็ตัดบอลได้พอตัดบอลได้เนี่ยเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วบอลไปถึงกานาโชริมซ้าย นะเลี้ยงจี้เข้าเขตโทษก่อนจะไหลมาให้กับมัสลุย ถึงยิงไม่ได้ก็แปะให้กับเซอร์เซสได้จับบอลแล้วยิงไม่ได้ก็ไหลมาจังหวะเอริกเซนเติมมาแปะลูกนี้เข้าไปเด็ดขาดมาก ฮอยลุนกับ แรชฟอร์ดอะไรก็ต้องดูไว้นะวิธีการยิงแบบฉลาดยิงด้วยแล้วก็น้ำหนักได้หมดเพราะว่าเขาเติมขึ้นมาเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าหน้าประตูเนี่ยมันว่างตรงไหนแม้ว่าจะมีผู้เล่นเป็นในประเทศแต่ว่าจังหวะของเล็กเซนวิ่งเข้ามาเขาแปรนะแปรเร็วเลยสิบสี่ สิบห้าหลานะครับคือ เลยเส้นสิบแปดหลามาพอดีก็ต้องชมเซอร์เซ่ถึงได้ assist แต่ว่าเอริกเซน ในยูโรปาลีกนะนี่ก็เท่ากับยิงไปสองลูก assist สองถือว่าเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในยูโรปาลีกของแมนยูแล้วก็รวมทั้งนัดนี้ด้วยพอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยแมนยูก็ เล่น shape เล่นเอาเกมนะครับเล่นแค่แดนสองพอให้เฟเนเช่บุกเฟเนบาเช่บุกเฟเนบาเช่เขาก็จะบุกด้านข้างใช้ความเร็วของแม็กซิแมงใช้ความเก่าของดูซานทาดิชทางขวาแล้วก็ยังมีซิมันสกี้มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติโปแลนด์เนี่ยก็ประสานงานกันแต่ปัญหาของเฟเนบาเช่เนี่ยชัดเลย นะครับหนึ่งมูรินโญ่พยายาม cross เพราะว่าเอ็นเนซิลี่ศูนย์หน้าทีมชาติโมร็อกโกเนี่ยชุดที่สี่บอลโลกเนี่ยเขาเล่นลูกกากาศดีแต่ cross ไปก็เสร็จ นะเดลิกกับลินเดเลฟก็ยังเอาอยู่แล้วก็การเล่นด้านข้างเนี่ยผู้เล่นของเฟเนบาเช่ชอบเลี้ยง ใช้ภาษาว่าเราแม็กซ์แมงขี้เลี้ยงนะครับเพราะมันก็เลยตายบอลก็ไปตายเสียก็จังหวะมีจังหวะลุ้นอยู่จังหวะหนึ่งนะครับ ก็คือผ่านผ่านยี่สิบนาที เป็นจังหวะที่ซิมันสกี้นะครับถึงเขตโทษแล้วก็ปาดเข้าข้างใน บอลหลุดจาก ศูนย์หน้าก็คือเอ็นเนสลี่กับ โอนาน่าก็จังหวะจะโฉบเข้าไปแต่ว่าบอลมันหลุดมาเข้าทางทาดิชแหมบรรจงแปรเลยคุณผู้ชมใส่สกอร์เห็นแน่ปรากฏว่าไปติดบล็อกอูกาเต้ครับติดเท้าโอ้โหแมนยูรอดพ้นจากการเสียประตู แล้วก็นาทีที่สามสิบเจ็ดก็รอดพ้นจากการเสียประตูจากโอนาน่านะครับลูก cross ก็พยายามนะก็เล่นด้านข้างซิมันสกี้ cross ไปแล้ว เอ่อเอเนสลี่มงกระดอนพื้นเข้าเห็นเห็นแล้วโอ้โหโอนาน่าลอยตัวปัดโด่ง ไม่พ้นทาดิช เอ่อ เก็บบอลจังหวะสองแล้วแปรโด่งเข้าไปใหม่ให้กับเอาเอเนสลี่แก้ตัวหน่อยมงอีกเหมือนจะย้อยเข้าเสียบคานแล้วแต่ว่าโอนาน่าปัดข้ามคานไปก็ถือว่าอูกาเต้โอนาน่าเนี่ยทำให้แมนยูไม่เสียประตู ในครึ่งแรกจากเกมที่ถือว่าผมว่าใกล้เคียงนะ มันคือคือใกล้เคียงในแง่ที่ว่าเฟเนบาเช่พยายาม control เกม แต่ว่าแมนยูเนี่ยมันไม่ได้เพลี่ยงพล้ำขนาดนั้นก็มีจังหวะที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมหน้าถ้าว่าใครไม่ได้ชมนะนะจังหวะนั้นน่ะมันมันก็น่าเสียเหมือนกันนะสองสองสองโอกาสของเฟเนบาเช่คราวนี้ครึ่งหลังเนี่ยแมนยูเอาอีกแล้วครับ เสียสมาธิง่ายเหลือเกินลูก อืมแม็กซิแมง cross inswing cross จากด้านซ้าย นะครับผ่านมา แรดฟอร์ดก็บล็อกไม่ได้อ่ะโอเคไม่เป็นไร ลินเดเลิฟกับมาร์ติเนสยืนก็เป็น เอ็นเนสลีเขาก็แทรกตัวเข้าไปหม่งจุดเกรงใจตรงกรอบหกหลาโอนาน่าก็ออกไม่ได้เพราะบอลมันโค้งวิถีดีมากคือลินเดเลิฟไม่ ไม่ดูตัวนะครับก็อาจจะไม่ได้ เหมือนหันมาก็เอาเอ็นเนสลีโขกเต็มกระบาลเลยเข้าไป คราวนี้พอหนึ่งเท่าเฟเนเบเช่โอ้โหเริ่มตั้งลำตั้งหลักจะบุกใส่แมนยูก็ผมว่าก็ไม่ชัดบุกไม่ชัดแล้วบอลเสียแดนแดนสามบ่อย ขณะที่แมนยูก็จะโต้กลับเป็นระยะนะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือเกมการเล่นเกมเนี่ยมัน มันทำได้ดีในในแดนสองตัวเองเพราะทำให้เฟเนเบเช่เนี่ยมันโจมตีได้ไม่ไม่ไม่ถนัดแล้ว ผ่านไปถึงนาทีที่ห้าสิบห้า สิบหกก็เลยเปลี่ยนเอากาเซมิโร่ลง นะครับเอ่อเอาฮอยลุนลงถอดเซอร์เซ่ออกถอดลินเดเลฟออกเลย นะครับแล้วปรับเอามาร์ติเนสไปยืนคู่กับเดลิก มัสลุยขยับมาแบ็คแบ็คซ้าย นะครับแล้วก็เบอร์สิบก็จะเป็นอิเล็กเซนดันขึ้นไปกาเซมิโร่ก็ยืนกับอูกาเต้ฮอยลุนก็หน้าเป้าก็เปลี่ยน นะเอ็นเทนะสามารถปรับเปลี่ยนได้อ่ะก็มีทางเลือกมากขึ้น ผมว่าแมนยูเล่นเป็นเกมได้ดีกว่านะครับแล้วก็ช่วยกันเล่นได้ดีเราจะเห็นว่าไม่ค่อยลอย นะครับไม่มีพื้นที่ว่างมากแล้วก็เฟเนบาเช่พยายามจะเจาะแต่ก็แมนยูก็หลายครั้งตัดบอลได้แต่ขณะเดียวกันแมนยูเองอะไปแดนสามอะ ไปตายซะบ่อยนะครับจังหวะจะเข้าทำบ้างหรือจังหวะยิงบ้างฮอยลุนยิงไม่เต็มเท้าอะไรต่างๆมันก็เป็นข้อที่ต้องปรับนะก็มีคนโชคร้ายอยู่หนึ่งคนก็คืออันโทนี่นะมาเจ็บถูกเปลี่ยนลงมาแล้วเล่นไปสิบ สี่สิบห้าที นาทีที่แปดสิบเก้าเจ็บก็ต้องวนเปลี่ยนออกอามัดดิยาโลลงมาแทน คือบทสรุปเกมนี้ผมว่า เทนฮากเริ่มเริ่มที่จะมี ชุดผู้เล่น คือคือตัวเจ็บมันมันก็มีอยู่แหละแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนได้ได้โครงผู้เล่นที่มัน ได้ใช้งานแบบต่อเนื่องอ่ะมาสลุยเนี่ยหัวใจเต้นผิดจังหวะก็แก้ไขปัญหาได้นัดที่แล้วที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดก็มาเล่นในช่วงทดเวลาใช่ไหมตอนนี้เล่นตัวจริงเลยเป็นทั้งเบอร์สิบเป็นทั้งเบอร์สาม ถึงตรงเนี้ย ถ้าพูดกันตรงๆนะคู่เซนเตอร์อาจจะต้องกลับมาใช้มาร์ติเนสกับเดลิกแล้วเพราะมาสลุยเล่นแบ็กซ้ายได้ ไม่ต้องไปโยกเอามาร์ติเนสไปเล่นแบ็กซ้ายแต่ก็ขึ้นอยู่กับเทนฮากแบ็กขวาก็ดาโลเล่นได้คนดีโดดเด่นใช้ได้เลยนะครับทางขวา เอริกเซนถือว่ายอดเยี่ยมมากแต่อย่างไรก็ตามเอริกเซนจะให้เล่นทุกนัดก็คงเป็นไปผมว่าก็เสี่ยงกันนะเรื่องสภาพร่างกายเพราะตอนเนี้ย คอบบี้เมนูก็ยังเจ็บอยู่ก็ไม่รู้จะยังไงแต่อาจจะต้องจำเป็นต้องใช้แต่ตอนนี้กลางก็จะมี อูกาเต้เอริกเซนกาเซมิโร่แล้วเดี๋ยวบรูโน่ ฟานันก็ก็กลับมาเล่นก็เดี๋ยวรู้ว่าเทนฮากก็จะปรับยังไง ผมมองว่าเกมรับเริ่มมีมิติที่มันมันดูดีขึ้นนะครับ ช่วยกันเล่นแล้วลงมาปิดได้ ไม่สเปะสปะเหมือนที่ผ่านมานะครับก็เรียกว่าพอจะเป็น shape เป็นรูปเป็นร่าง ข้างหน้า ข้างหน้าต้องปรับเรื่องการโจมตียังดีแมนยูได้ยังยิงประตูได้ ก็ได้อยู่นะ ในพรีเมียร์ลีกอาจจะได้น้อยกว่าในในยูโรปาลีกแต่ว่าก็เริ่มที่จะยิงประตูได้ ก็อยู่ที่ปรับการร่วมเล่นกันบางทีการนาโชเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงจี้เข้าไปไปตาให้เรียกไปตันโดนแย่งได้บ้างอะไรบ้างหรือกระทั่งแรดฟอร์ดเองส่วนนี้มันต้องผสมกันให้ลงตัว อย่างประตูแรกเนี่ย มันถ้าทำได้แบบนั้นบ่อยๆก็ดีนะแมนยู ประตูที่ที่ขึ้นนำนะมันก็ ก็ต้องปรับตรงนี้ตอนนี้โครงสร้างมันมันก็มีแล้วนะสิบเอ็ดคนแรกพอจะเห็นแล้วว่าใครบ้าง เราได้เราได้ใช้นักเตะชุดเนี้ย ผมว่าก็ต้อง ดูว่ามันจะต่อเนื่องขนาดไหนวันอาทิตย์นี้ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ไม่ค่อยดี โลเปเตกีก็โดนวิจารณ์เละบอร์ดบริหารยังหนุนหลังแต่ว่า ความกดดันมันต่อเนื่องนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดมีแปดคะแนนเท่านั้นเองนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมว่า เทนฮากกับลูกทีมของเขาก็คงจะต้องสร้างความต่อเนื่องตอนนี้เกมรับดีขึ้นแหละ อาจจะมันเสียสมาธิอะไรตรงนี้มันต้องปรับให้ได้นะครับไม่มีลูกมั่วให้เห็นเหมือนเหมือนก่อนเหมือน สี่ห้า นัดแรกนะครับเริ่มเป็น shape มากขึ้น เกมรุกแดนสามนะลูก set piece อะไรมันมันต้องต้องมีนะการร่วมเล่นตรงนี้มันต้องทำให้ได้ ก็ก็ต้องยอมรับแหละว่ามันก็ประมาณนี้นะเพราะหนึ่งศูนย์หน้าทั้งเซิร์เซ่และฮอยลุนเนี่ย ก็ไม่ใช่ตัวแบบเซิร์เซ่นี่ก็มีคำถามว่า ก็ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมแต่ ทีมหลังบ้านเขามองว่าซื้อเพื่ออนาคตอะถ้าซื้อเพื่ออนาคตผมว่าแฟนแมนยูต้องทำใจนะ มันจะมันจะไม่ได้ซื้อมาแล้วใช้งานได้ไงมันซื้อมาเพื่อพัฒนา นี่ฮอยลุนก็เล่นมาแล้วกับทีม ก็ ถือว่า ในแง่สถิติตัวเลขเนี่ยมันก็ยัง ไม่มีจุดที่ชี้ชัดว่าจะช่วยทีมได้ขนาดนั้นการร่วมเล่นกันข้างหน้า นะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ก็คือสี่ตัวรุกเนี่ยหน้าเป้าปีกสองข้างแล้วมีฟิลเบอร์สิบซึ่งเดี๋ยวบรูโน่จะกลับมาลง มันต้องร่วมเล่นกันเพื่อสร้างอันตราย ให้กับกองกองหลังคู่แข่งนะปีกเอาเลี้ยง แล้วยังไงต่อนะครับ สอง หนึ่ง ไหมมี หลบได้ไหมถึงเส้นหลังไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ผมว่าเป็นสิ่งที่มันก็ต้องปรับก็ ทีมมันกำลังสร้างอะนะ ก็ก็เห็นใจอยู่งั้นเทนฮากก็ตอนนี้ก็ต้องเอาผลไว้ก่อน แล้วก็อย่าไปพลาดท่า แพ้ง่ายๆเสียประตูง่ายๆนะครับก็รอดู กับเวสต์แฮมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะคราวนี้มาสรุปผล บางมันเยอะเหลือเกินนะเอาเอาเป็นบางคู่กันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมฟุตบอลยูโรปาลีกเนี่ยในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยวันพฤหัสบดีก็จะมี ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะครับแต่ว่าเอา เฉพาะยูโรปาลีกก็แล้วกันนะครับมันก็มีหลายทีมตัวแทนจากอังกฤษลงสนาม ก็ดูผลกันสักนิดนึง ก็มีท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ สเปอร์นี่ชนะอาเซียมาจากทีมเก่าของอาร์เนอร์สล็อต หนึ่งศูนย์ นะครับทเวนเต้แพ้ลาซิโอ ศูนย์สอง จอร์จตุรกีเบชิกตัสบุกไปชนะโอลิมปิกลียง หนึ่งศูนย์ เลย ปอร์โต้ชนะฮอฟเฟนไฮม์ สองศูนย์ นะครับ เอโรม่าก็ชนะดินาโมเคียฟ หนึ่งศูนย์ และแจ็คทีมเก่าของ เทนฮากถล่มคาราบักไป สามศูนย์ นะครับ ส่วนเชลซีก็โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมใน คอนเฟอเรนซ์ลีกนะ เชลซีถล่มปานาธิไนกอส สี่ต่อหนึ่ง นะครับ นั่นก็เป็นเบื้องหลังของฟุตบอลยูโรปาลีกส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะต้องตามในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าจะต่อเนื่องขนาดไหนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ